ครับในขณะนี้ครับ ในนาม ราชมงคลแป๊ะพันข้าวกับเพชรศักดาเทพชโลทรขณะนี้ออกมาแล้วเอาแล้วครับในขณะนี้ครับกรรมการฟันธงลงน้ำเรือทั้งคู่ก็ทะยานออกมาดูซิว่าลงน้ำน้ำเงินเรือดีไม่ธรรมดาเพชรศักดาเทพชโลทรเอาแล้วครับเที่ยวนี้พายโดยเจ๊พรครับเจ๊พรหรือว่าในนามนางฟ้าเรือยาวแห่งวัดดาวเรืองอยู่ในร่องน้ำน้ำเงินขณะนี้ดูซิว่าเที่ยวนี้จะสามารถทำอะไรได้ไม่ได้จะสามารถทำอะไรได้ไม่ได้ในเมื่อดูตามสายตามาดีในนามราชมงคลราชมงคลแป๊ะพันข้าวราชมงคลแป๊ะพันข้าวทำได้จะเหลื่อมล้ำนำมาเล็กน้อยแต่ในขณะนี้เริ่มจะเข้าสายน้ำได้เริ่มจะเข้าสายน้ำได้เรือดีร่องน้ำน้ำเงินทีมงานไม่ธรรมดาพรนาทีเดิมทีมงานเจ๊พรเจ๊พรเจ๊พรว่าแล้วในนามเพชรศักดาเทพชโลธรเริ่มจะเหลื่อมล้ำหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วเพชรศักดาหนีเทพชโลธรหนีราชมงคลจะตามทันไม่ทันทันไม่ทันระยะสุดท้ายไปเป้ราชมงคลยังจี้อยู่ราชมงคลยังจี้อยู่เพชรศักดาหนีเจ๊พรหนีเจ๊พรหนีและแล้วเรือดีร่องน้ำน้ำเงินเพชรศักดาเทพชโลธรนางฟ้าเรือยาวเจ๊พรกระโดดเข้าเส้นชัย ครับผลการตัดสินครับเพชรศักดาเทพชโลธรเป็นเรือชนะครับ